โอเคครับ วันนี้เรามีเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของทาง Dell PowerEdge อาร์ สี่สามศูนย์ นะครับ เครื่องบางเครื่องเล็กนะครับ แต่ว่าสเปคโหดมากๆนะครับตรงนี้ เครื่องนี้จะมาเป็น ซี พี ยู Intel Xeon อี ห้า สองหกสี่ศูนย์ วี ทรี นะครับ มาเป็น ซี พี ยู สอง ตัวเลยนะครับตรงนี้ และ RAM ก็เป็นของ Samsung นะครับ ตรงนี้จะให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ เป็น สามสิบสอง กิก สี่แถวเลยนะครับ และในส่วนของ Storage นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Hard Disk ของ Dell นะครับ ให้ความจุมาที่ หนึ่ง เท และให้มาที่ สอง ฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ และในส่วนของ RAID นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ์ด RAID เอช สามสามศูนย์ mini นะครับ และเครื่องนี้ก็ใช้ power supply ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง ตัวนะครับ และเครื่องนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของช่อง ดี วี ดี เอามาให้ด้วยนะครับ หากใครกำลังหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เครื่องเล็กบาง แล้วก็สเปคโหดนะครับ แนะนำเครื่องนี้เลยนะครับ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ